วนมาถึงรอบเก็บผักที่ไรใจฟูมากๆเลยค่ะ
ที่ค่ะ
เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ Red Coral ลักษณะเป็นพุ่มสีแดงอมม่วงปลายใบหยิกๆฟูๆคล้ายๆกับปะการังเลยสายพันธุ์นี้เขาจะมีไฟเบอร์สูงมากๆช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้ด้วยจัดไขมันต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้ได้ด้วยคอรอนยังให้วิตามินซีสูงช่วยป้องกันหวัดลูกค้าจะนิยมทานสดแบบผักสลัดเลยค่ะหนุ่ยก็จะจัดไว้ในกลุ่มของผักลูกค้าก็จะได้ทานหลายชนิดเลยนะคะคอรัลยังสามารถนำไปทำซีซ่าสลัดได้
มี จะ ค่ะ จะ ช่วยกำ ละ เรดคอค่ะ ลุก แบบ ค่ะ ลูกรวม เล็ก
หรือจะใช้เป็นเครื่องเคียงเมนูต่างๆนิยมนำมาจัดจานด้วยค่ะรสชาติของเขาจะหวานทานอ่อนๆ
ได้ และ ค่ะ
รสชาติดีมากๆเลยออเดอร์นี้ลูกค้าสั่งเป็นผักรวมค่ะหนุ่ยก็จะจัดให้ลูกค้าได้ครบทุกชนิดเลยนะสีแดงๆตัดเขียวนี้รู้สึกฟินมากๆเลยค่ะวิธีการแพ็คของนุ้ยก็เหมือนเดิมเลยเวลาเอาเข้าไปในถุงจะเอาเข้าไปพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ เห็นนะคะ แม่ ค่ะ
แล้วผักที่อยู่ในถุงจะสวยงามมากๆเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ทับซ้อนกันค่ะ
อืม มาก
ใครที่อยากปลูกผักทานเองนุ้ยแนะนำเรดคอรัลเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสายพันธุ์ผักสลัดที่เรานำมาปลูกทานเองนะคะคนนุ้ยใส่ถุงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ของ ทุก
สวยไหมเวลานุ้ยเอาไปส่งลูกค้าแล้วก็รู้สึกใจฟูมากๆเลยนะคะพอนุ้ยจะค่อนข้างพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการปลูกผักจนถึงเก็บเกี่ยวเลยรวมไปถึงขั้นตอนการเก็บส่งลูกค้าด้วยค่ะสวยๆแบบนี้เวลาลูกค้าได้รับก็จะรู้สึกประทับใจมากๆซื้อไปทานเองจะเอาไปฝากใครก็ไม่น้อยหน้าเลยนะคะให้สุขใจผู้รับยิ่งมีความสุขจ้า
เอ่ย คะ ค่ะ และ แพ็คค่ะ จะ หรือ ผู้